สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นนอบน้อมขนาดนั้นเลย
คือเขาบอกถ้ายิ่งนอบน้อมมากเนี่ยยิ่งก้มต่ำแสดงว่าเรายิ่งนอบน้อมมาก
อืม โอเค
สวัสดี
เหมือนคนเกาหลีใช่ไหมที่แบบต้องโค้งต่่ำ
<laughs> ใช อันยองงี้โค้งยิ่งโค้งต่ำแสดงว่าเรานอบน้อมมาก
ๆต้องเป็นยิมนักยิมนาสติกด้วย
นักยิมนาสติก
จะได้จูบเท้า
ตึงขามาก
โอเคพอละพอละ
<laughs> ไม่ได้เล่นที25
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะเมนาดีค่ะ
ครับ BBKK Wheel ครับ
ในขับสองล้อ
ขับสองล้อ
มาแล้ว
ครับ
พี่บี
ครับ
เมย์มีปัญหาอีกแล้วเป็นเด็กมีปัญหาตลอดเวลา
ปัญหาคือ อืม
มีปัญหาคือไปซื้อจักรยานมา
อ่าฮะ
เราก็ตกลงราคาอุ้ยสวยงามอย่างดีเลยเอากลับมาบ้าน
อืม เป็นไง
ไม่มีขาตั้งอ่ะ
อ้าวแล้วมัน
ร้านโกงอ่ะร้านเอาขาตั้งออกทำไมอ่ะน้องซื้อมาต้นแล้วตกลงกันแล้วราคานี้แล้วทำไมไม่แถมขาตั้งมาขาตั้งไม่มีอ่ะจักรยานไม่มีขาตั้งอ่ะ
เออ อืม คือ จักรยานบางรุ่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใส่ขาตั้งมาให้เพราะด้วยเหตุผลหลายๆประการ
เพราะอะไรน้องอยากรู้ว่าทำไมแบบแต่ก่อนน้องจำได้ตั้งแต่จำความได้ <laughs> จำความได้เนี่ยคือมันก็จะมีขาตั้ง
อ่า ครับ ครับ อือฮึ
สองแบบ
ครับ
คือขาตั้งแบบจักรยาน
แม่บ้าน
แม่บ้านเป็นสองขา
ที่ถีบออกไป อ่า
ยกเหยียบเหยียบยกกึ้งขึ้นมาล้อลอยล้อลอย
ปึ๊บแล้วล้อก็จะลอยขึ้น อืมครับ
พอเริ่มโตแล้วไม่ได้แล้วเพราะว่าขาตั้งจะอ่อนแอมาก
ครับ อ่าฮะ
ก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นขาเดียว
เป็นขาตั้งเดียวอืม
อะไรอย่างนี้แต่ทำไมปัจจุบันเนี้ย
ครับ ครับ
ขาตั้งหายไปไหน
มันด้วยหลายเหตุผลฮะคืออาจจะหนึ่งก็คือเรื่องของดีไซน์
อือหือ
หลายคนเห็นว่าพอมีจักรยานสวยๆแล้วมีขาตั้งเนี่ยมันดู เหมือนเด็กอ่ะ
มันดูเป็นส่วนเกินมันดูเป็นไส้ติ่งอะมันควรจะต้องตัดออกไป
มัน เหมือนจักรยานเด็ก
โอ
แต่
้
หารู้ไหมว่าการที่จักรยานไม่มีขาตั้งเนี่ย มันสร้างปัญหาให้หลายอย่างเหมือนกัน
จริง
อย่างเช่นเราซื้อจักรยานแพงๆมาเนี่ย
อือหือ
เราไม่มีขาตั้งเวลาไปจอดพิงกำแพงอย่างเงี้ยฮะ ล้มมาทีสีครูดเนี่ย โอ้ไม่คุ้มนะ
น้ำตาร่วงนะ
หรือบางทีเอาไปพิงไว้กับต้นไม้ พอปั่นออกไปอ้าว ตอนทำความสะอาดอ้าวไปโดนขนแมวมีรอยขนแมวสีหลุด
อื ม บางทีก็อ้าวเพาะชำกิ่งอยู่ที่ตัวขา
ฮะ
<laughs> ติดมาด้วย
<laughs> ประมาณอย่างนั้น
แบบนี้บางคนก็อาจใช้วิธีการแก้ไม่เห็นนะไม่เห็นหลายคนแก้ไขโดยการที่สมมุติว่าต้องไปจอดอยู่ริมฟุตบาทเป็นไปแวะทานข้าวหรือว่าไป
อืม ไป อ่า ครับ ครับ
ทานขนมอะไรกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็จะเป็น
อืม ใช้ขา
ใช้ตัว
อืมบันได
บันได
อืมวางกับฟุตบาท
ไปวางกับฟุตบาท
ครับ
แล้วก็ให้มันขัดกัน
อืม
ซึ่งน้องทำบ่อย
อ่า
แต่บางครั้ง มันก็จะมีการเคลื่อน
ใช่
นางก็เดินหน้าของนางไปเองแล้วก็
หรือบางทีลมพัดอย่างเงี้ยผิดด้านก็ตีล้มไปได้ฮะ
ล้มลงไปนอน อะไรประมาณนี้
ซึ่งก็
นี่มันคือปัญหาอย่างหนึ่ง
เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง
ทีนี้เราจะเอาจักรยานของเราเนี่ยที่เรารู้สึกว่าโอ้ยดีไซน์มันเก๋
อืม ครับ
ไปติดตั้งเป็นขาตั้ง
ครับ
มันก็ไม่สวยอีกอ่ะพี่บีหรือบางคนไม่เป็นบ่อยเลยประเภทที่แบบว่าพอไม่ได้ใช้จักรยานที่มีขาตั้งมานาน
อืม ครับ อือฮึ
พอไปติดตั้งขาตั้งแบบถาวร
อืม
กลายเป็นว่าลืม
อืม
ปั่นไปแล้วขาตั้งก็เคยเห็นหลายครั้งมาก
ก็เอาไปพิงเหมือนเดิม
ที่เป็น ขาตั้งแบบปั่นอยู่แล้วขาตั้งยังเดอยู่อ่ะซึ่งมองแล้วมันอันตรายมากนะพี่บีถ้าบอกว่าเวลาจังหวะเลี้ยวแล้วมันไปครูดแล้วเกิดว่าไปขัดกันแล้วเสียหลัก
อ่าฮะ อ่าใช่ อันตรายอันตราย ครับ เสีย ใช่ครับ
ล้มอุบัติเหตุอีก
ครับจริงๆนอกจากขาตั้งที่มันติดมากับรถแล้วเนี่ยมันยังมีขาตั้งแบบอื่นอีกคือขาตั้งบันได
ทำยังไงล่ะ อืม
คือแบบเตะเข้าไปปุ๊บแล้วตรงนี้มันจะกางออกมา เป็นขาตั้งได้
อ๋อ
หรืออีกประเภทเป็นแบบเสียบกับ ตรง
ตัว
บันได
บันไดเลย
อ่า
ก็ได้อีกเช่นเดียวกัน
มันก็ ตั้งได้อีกเหมือนกันแต่แบบนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเราต้องพกเหน็บเสื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ๋อยุ่งยากอีก
คือคน อย่างโดยเฉพาะคนที่ปั่นจักรยานเสือหมอบเนี่ยไม่ค่อยชอบการมีขาตั้งเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
อย่างหนึ่งคือความรู้สึกว่ารถมันสวยอ่ะมันไม่อยากมี
มันไม่ควรมีส่วนเกินออกมาในชีวิต
ใช่หรือบางคนเล่นรถเบาอย่างเงี้ย
แบบนี้
ใส่ขาตั้งไปอันเพิ่มมาอีก300-400กรัมอย่างเงี้ย
นี่ไง
มันก็เพิ่มน้ำหนัก
แต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปถ้าบอกว่าคุณดูรีวิวเราในเทปนี้
ครับ ใช่ครับเพราะ
เพราะว่า
เราจะแนะนำให้รู้จักกับ Upstand
เรามีขาตั้งมาแล้
โอ้ซาร่ามันยอดมากเลยใช่ไหมอ๋อยัง
ว โอ้จริงๆเลยจอร์จ <laughs> ยังไงพี่บีขาตั้งอันนี้มันเป็นยังไงอ่ะ
โอเค อยากรู้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คือก่อนอื่นบอกก่อนว่าน้ำหนักของขาตั้งเนี่ยกับอุปกรณ์ติดตั้งขาตั้งชุดนี้หนักเพียงแค่40กรัมเท่านั้น
40 กรัม
ใช่ซึ่งมันแทบจะไม่มีขาตั้งยี่ห้อไหนในโลก
มันแทบจะเบากว่าขวดน้ำที่เวลาเราพกไปอีกอ่ะ
ใช่ครับมันเบามากๆแล้วมันพิเศษยังไงรู้ไหม
เออ ยังไงคะ
โอเค เมย์จับขาตั้งปุ๊บ
ไหนอะ อ้าพี่บีเฮ้ยไม่ได้ทำพังไม่มีไม่มีแตะไม่ได้แตะอะไรเลยพังพังแล้วอะเออทำไมมันหลุดอะ
มันถอดง่ายมากเลยใช่ไหม
อ๋อมันหลุดได้
ใช่มันหลุดได้
ไม่บอกน้องเขาตกใจไปแล้วไม่ได้ทำไม่ได้ทำนะ
ใช่ครับ คือ การติดตั้งขาตั้งชุดเนี้ยมันมีอุปกรณ์แค่2ชิ้น
เฮ้ย คือปึ๊บเสียบไป
คือขา
เราเสียบไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ปึ๊บ
คือเจ้า Upstand เนี่ยไม่ลองปล่อยมือเฮ้ยมันไม่หลุด
มันไม่หลุดอ่ะทำไมมัน
เพราะว่าตรงเนี้ย มันมีแม่เหล็กอยู่
โอ้
ทำให้ยึดติดกันได้
มีแม่เหล็กอยู่
ใช่ครับ
โอ้มันไม่หลุดจริงๆด้วยอ่ะ
แล้วที่มันเบาเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยทำด้วยอลูมิเนียมและคาร์บอน
อ๋อ
เลยทำให้มันมีน้ำหนักเบามาก
นี่ แล้วพอเป็นลายคาร์บอนก็ดูหรูไปอีกแบบหนึ่งด้วยก็น่าจะถูกใจกันเอ้ยมันเลิศนะมันมีแค่2ชิ้นตรงนี้ก็คือตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นตัวที่ขัดกับไว้ขัดกับตัวขาตั้งตัวนี้
มันเรียกว่าแท็บ
แท็บ
ตัวที่ติดอยู่ตรงแกนกด
แท็บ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 ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> โอเคที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ผู้หญิงบอบบางอย่างเมย์ก็สามารถติดตั้งได้ภายใน1นาทีเท่านั้น
ผู้หญิงบอบบางฟังดูดีมากภายใน1 นาทีเหรอพี่บีจับเวลาได้เลยนะ
ภายใน1 นาทีไม่เกิน 1นาที
จับเวลาได้เลย
เมย์เคย ไขน็อตไหม
เคยค่ะ
ถ้างั้นไม่เกิน1นาที
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
ว่าไม่เกิน1นาทีจริงหรือเปล่าจับเวลาเลย
โอเค
โอเค เฮ้
เป็นไง
ย
ง่ายไหม
จอร์จมันง่ายมากอ่ะ
มันสุดยอดมากเลยใช่ไหมล่ะ
สุดยอดมากมันแบบ มหัศจรรย์แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือพี่บี
ครับ ครับ
ไอติดตั้งง่ายโอเค
ครับ
เออเป็นไม้กายสิทธิ์ออกมาอย่างนี้โอเคแต่ไอไม้เนี่ยพอเอาออกมาแล้วเอาไปไว้ไหนอะเราจะต้องมวยผมแล้วเสียบเป็นปิ่นเก็บไว้ที่หัว
ไม่ จริงๆถ้ามีอีกคันหนึ่งเมย์มีอันหนึ่งพี่มีอันหนึ่งเราใช้เป็นตะเกียบได้
อ่าฮะ <laughs> ไอพี่หรือบางที
<laughs> เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เราว่างๆเราไม่มีอะไรทำเราเบื่อเบื่อเราก็ออกมา
เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
สตูดิฟอยเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์กันแบบนี้ไปกันใหญ่แล้วพี่เอาจริงๆเลย
<laughs> ประมาณนั้นครับจริงๆแล้วมันมีอุ
เอาหนังกระติกไปรัดไว้ตรงไหนหรือเปล่า
ปกรณ์เสริมอีกชิ้นหนึ่งฮะ
อ๋ออ๋อ
นี่ฮะ
คือ
มันอยู่ที่ขากระติก เมย์ถอดตรงนี้มาปุ๊บ
ค่ะ
ก็เสียบไว้อย่างนี้ ปุ๊บ
มันดูกลืนอ่ะมันดูกลืนกับตัวรถไปเลยอ่ะ
ง่ายไหม อ่า กลายเป็นเสาอากาศติดรถ <laughs> ไม่ใช่
เอ้ยฟังวิทยุดังขอปรับคืนแบบนึงไม่ใช่แล้ว
<laughs> อืม
เออ
ครับคือจะเห็นว่าพอเราถอดออกมาแล้วเนี่ย
นะ
รถมันมีความ กลมกลืนเหมือนไม่ได้มีขาตั้ง
อือหือ เหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนมันไม่ได้มีชิ้นส่วนเกินมาให้เราทรมานใจว่ารถเราไม่สวย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเวลาเราจะติดเราก็แค่ดึงออกมา
ใช่
แล้วเราก็เอาเข้ามาเสียบไว้อย่างนี้
อืม
มันง่ายมากเลยอะ
เรียบร้อย
พอเห็นความมหัศจรรย์ของมันแบบนี้แล้วพี่บีเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะได้
ครับ อืม
และจะต้องมีอีกหนึ่งคำถามตามมาคือ
ครับ
ราคา
คืออันเนี้ย
how much
พี่ว่าในแง่ของ know how นะ
อือฮึ
คือมันดูง่ายนะไม่ใครเห็นก็เอ้ยมันแค่นี้เองอะ
ค่ะ มันก็แค่มี
เออ
สองชิ้นกับที่ติดอีกชิ้นหนึ่งสามชิ้นราคามันจะเท่าไหร่กันเชียว
แต่ ใช่ ฮะ แต่ถ้ามองในแง่ของนวัตกรรมเนี่ยคือเราเห็นขาตั้งจักรยานมีอายุมาเป็นร้อยปีแต่ยังไม่เคยเห็นขาตั้งที่ง่ายขนาดนี้แล้วมีคุณสมบัติขนาดนี้ฮะ
อืม อือหือ อือหือ แล้วก็พกพาสะดวกแล้วก็ยังไม่ทำให้ความสวยงามของจักรยานของคุณนั้นหายไปพูดง่ายคือเป็นราคาของค่าสมองที่เขาคิดนวัตกรรมแบบนี้ขึ้นมา
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
เอาราคาเลยดีกว่าพี่บีราคาจะอยู่ที่สนนราคา
1,650 บาท
เฮ้ย1,650 พันกว่าบาทเนี่ยเมว่ามันคุ้ม
อือฮึ ครับ
คุ้มตรงไหนรู้ไหมพี่บีมันคุ้มกับการที่เราไม่เสี่ยงกับการที่จักรยานเราจะล้มลงไป
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีเหตุผลใช่ไหมพี่บี
ใช่มันมีเหตุผล อย่างเช่นว่าถ้าจักรยานเราล้มเนี่ยล้มทางด้านฝั่งที่มีตีนผีเนี่ย
อือฮึ
เกิด drop เอางอขึ้นมาเนี่ย ชุดเกียร์มีปัญหาทันที
นั่นไง
เวลาที่เราปั่นเนี่ย
มันอาจจะ
เปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะมีปัญหา
เกิดอันตรายได้ในขณะที่เรากำลังปั่นจักรยานอยู่
ใช่ครับ นอกจากนี้อีกสีหลายคนรักสีรถตัวเองมาก
โอ้แล้วบางคนเป็นสีพิเศษอ่ะเป็นสีแบบ custom มาแบบสั่งมา
ใช่ เป็นถลอกนิดนึงนี่แบบน้ำตาร่วงนะฮะ
จริงๆไม่คุ้มกันคือจริงๆแล้วในราคาพันกว่าบาทอ่ะ
อืม ครับ
มันคุ้มมากๆเลยกับการที่คุณจะไม่ต้องเสี่ยงให้จักรยานของคุณเนี่ยล้มลงไป
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะล้มเบาล้มหนักมันมีความรู้สึกกับจิตใจเราอยู่แล้วอืม
คือ นอกจากนั้นหลายคนบอกว่าเอ้ยขาเล็กแค่นี้มัน
แล้วมันจะรับน้ำหนักอยู่ไหม
มันจะรับน้ำหนักอยู่ไหมคือตัวเองมีประสบการณ์สองครั้งกับการที่ปั่นจักรยานช่วงนี้ฝนตก
อือหือ ค่ะ อืม
เจอฝนแบบลมพายุแรงๆฮะ
ก็อยู่
คือจอด เพื่อนอ่ะเป็นขาตั้งแบบแข็งแรงล้ม
ฮะ
รถหนักกว่าด้วย คือรถคันนี้น้ำหนักเบามากฮะ
อ่าฮะ
ไม่ถึง10 กิโล
ซึ่งการที่เจอลมแรงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะล้มสูงมาก
ใช่สิ่งที่เห็นก็คือ ยืนลุ้นอยู่เหมือนกันยืนอยู่ข้างๆ
ประคองไว้ประคองไว้
อยากรู้เหมือนกันว่ามันเอาอยู่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันแค่
เออ โครงเคลง
ใช่แค่โครงเคงด้วยความที่ตัววัสดุเนี่ยมันมีการยืดหยุ่น
อ๋อ
มันสามารถรับต่อแรงลมได้คือมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นไม้ที่แข็งแรง
อือหือ
แล้วก็รอวันหัก แต่มันเหมือนกิ่งไผ่ฮะ
อื
ที่เวลาโดนลมแล้วมันก็ลู่ไปตามลม
ม นี่ไง เธอร้ายจริงๆเลยนะเล็กพริกขี้หนูจริงๆทีนี้ถ้าเผื่อว่าอันนี้มันเป็นจักรยานคันเล็กใช่ไหมพี่บี
ครับ
แล้วขาตั้งเนี้ยมันใช้ได้กับจักรยานทุกไซส์เลยหรือเปล่าคะ
อ่า จริงๆตัว Upstand เนี่ยเขาออกแบบมา2ไซส์ฮะ
ค่ะ
มีสำหรับรถที่เป็น 700C
อือหือ
หรือไซส์ 126 นิ้ว
เหมือนพวกเสือภูเขา
อ่าใช่พวกนั้น
อ่าฮะประมาณนั้น
ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งในราคาเท่ากัน
แต่ก็จะเป็นการติดตั้งแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะมีความ
ใช่ครับ ความต่าง ของรุ่น 700C เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกระบองสองท่อน อ่า
ว้าวเป็นบุรีเลยอย่างงี้
ใช่ ใช่ เวลาเราถอดออกมาเราเป็นบรูซลีได้ <laughs> ไม่ใช
เออ่ไม่ใช่อะแต่ก็คือมาประกอบกันอีกทีนึงก็คืออาจจะมีขนาดที่มันใหญ่กว่าแต่ว่าก็
เออ ใช่ อืมจะยาวขึ้น
มีการเก็บแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้มันง่ายมากเลยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ค่ะใครที่กังวลว่าเอ๊ะเวลาเราไปข้างนอกเราบางทีเราไปเจอพื้นที่กว้างๆที่ไม่มีอะไรให้จักรยานเราไปพิงได้
ครับ อือฮึ ครับ
นี่คือการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งอย่างที่สองคือปลอดภัยสำหรับตัวจักรยาน
ใช่
save จักรยานเราให้อยู่กับเราได้นานๆด้วย
ใช่ อืม
นะคะแล้วก็จอดที่ไหนก็ได้ไม่ต้องไปพิงบ้านใครให้แบบเกิด
ครับ ใช่
การอารมณ์เสียกันซะเปล่าๆอะไรประมาณนี้นี่เป็นการแก้ปัญหาที่เมลว่า
ไปทำร้ายต้นไม้ริมทางอะไรอย่างเงี้ยฮะ
1,000 กว่าบาทเนี่ยคุ้มมากๆเลย
ครับ คุ้มมากครับ
นี่เลยนะคะ Upstand เฮ้ยวันนี้ฟินมากเลยอ่ะเดี๋ยวไว้คราวหน้านะให้พี่บีเอาของเล่นแบบเก๋ๆแบบนี้นวัตกรรมใหม่ๆแบบนี้มาฝากกันอีกดีกว่าสำหรับคนที่รักในการปั่นจักรยานหรือว่า
Upstand นะฮะ ใช่ จริงจริงๆยังมีของอีกหลายชิ้นเลยที่ยังไม่ปล่อยออกมา
รักใน 2ล้อ นี่ยังไม่ปล่
ต้องติดตามต้องติดตาม
อยของต้องรอว่าพี่บีเขาจะปล่อยของเมื่อไหร่แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วเนาะ
ครับ ครับ
คราวหน้ามาติดตามกันแล้วกันนะคะว่าพี่บีจะเอาของอะไรมาปล่อยกันอีกค่ะ
ครับ
นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเมนาดีค่ะ
BBKK Wheel ครับ
ค่ะต้องไปแล้วนะคะมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับคลับสองล้อไปกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสองล้อ ครับสวัสดีครับ